มากินน้ำเหรอ แกง แกงอพยพ ไปแล้ว ตูดแดงด้วย นี่ครับสวนสัตว์เปิด แบบขี่เธอดิ ได้น้ำได้ใช้ที
ไม่มี
ไม่ได้เอามาเหรอ ขับรถเบอร์เก้า แล้ววันนี้เราไม่ได้ขึ้นรถกอล์ฟเราขึ้นตุกตุกฮะ <laughs> ขับเปล่า
No. อืม อ่ะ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 
ฮะมีหมีขอด้วย นู่นนู่นหมีขอ
อยู่คนก็ หมีอยู่ในห้อง
อันนี้หมีอะไร
มีควาย
นี่ไม่ได้ด่าใช่ไหม
มีควาย
มีควาย
อืม
มีตรงนี้ตัวหนึ่ง หน้าเหมือน หน้าเหมือนบัฟ
นี่อีกตัว
<laughs> อันนี้ไม่หมีครับในควายเฉยๆ
อันนี้มีหมา
<laughs> หมีหมามาแล้ว ทำไมลิ้นน้องเหมือนเป็นสองแฉกเลย
<laughs>
ฮัลโหล
ซูมได้แค่นี้เหรอ
ใช่ ใช้มือถือเธอจะซูมดีกว่า มาแล้ว Hi everybody. Hello.
น้องร้อนเหรอ
นู่นเลยเลยนู่นอีกตัวมั้ง
เออมาตัวตัวตัวเล็กเล็ก ฮัลโหล
บ๊ายบาย นึกว่าบ๊ายบายแล้วบ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย
น้องนึกว่าจะให้ของกินหรือเปล่า
เขามีของ
เดี๋ยวดิ
มาขายป่ะ
ไม่ขาย
ดูตัวนี้
ทำอะไร
ฉันจะไม่เป็นทาสแกอีกต่อไปเขาบอก
<laughs> ขี้เปล่า อันนี้เสือดำ เสือดำ สิทธิพิเศษนะ อยู่นอกกรง หลับไม่สนอะไรเลย <laughs> ตุ๊กแก
เขาดองแบบว่าอยู่ในไข่เลยกำลัง
น้องเหมือนหาว
ฮะ
เมื่อกี้น้องหาว
Это фондик какой-то. จริงเหรอ
น่ารัก
นางโจ ทำไมมันดูลาง
อืม
แต่มันมีป้ายให้ฮิปโปนะ ตรงนั้นมันเป็นรูปปั้นกับไอ้นี่
นั่นมันดีอยู่มากี่ปีแล้วก็ไม่รู้
เหรอ
อืม สัมผัสเลย
โอ้ยอ่านออกเหรอ
จะล่วงลูก อุ้ย
อยู่ตรงนู้น อีกัวน่า
ได้
ไหนบอกฮิปโป ที่มีอีกัวน่า ลิงกินกระทิงนะ สวัสดีพวก
มองไม่เข้าใจ
มองแบบไม่พอใจ คาปิบาร่า
ดูดิลิงเขาช่วยหาอะไรก็ไม่รู้
เออ เพลิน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 
เวลาคิดถึงดัก
เพลินเพลิน ต้องซื้อลิงมาเลี้ยงแล้วแหละให้หาเห็บให้แบบ เออชิลมากนอนกิน ตามถนน
ไม่กินอะไรเลย ขนม
กินครัวซอง
พาต้า
ต้องออกเสียงว่าจูคาทา
พาต้า
อันนี้เต่าเหลือง อันนี้ลิง
แกวะ
เสียงกระดองมันไถกับหิน
อ๋อตกใจเนื้อต่อตด
หรือว่าเต่าตด นี่อะไร อันดราบ้า เต่าอันดราบ้า ทำไมเล็กกว่าซูคาต้า ไหนเดอะแฟตอยู่ไหน
แหละ
อันนี้ก็ดาราประจำสวนสัตว์ นี่นะฮะ หน้าตา แต่ว่าอยู่โน่น มีจุดเข้าคิวชมเข้าชมหมูเด้งด้วยนะ
ใช่
ดูป้าย สล็อตสองนิ้ว ว่ายังไง อืมว่ายังไง มาเยี่ยวใส่เหรอ
แล้วไหนฝูงน้องล่ะ
น่าจะอยู่ตรงอื่นหรือเปล่า เหงาเหรอ ดูไม่มีใครเลย
โอ้ย
ความรักความเมตตา บ๊ายบาย
มีหางตัวหนึ่งอยู่ตรงนี้เห็นไหม
อ๋อ มีตัวข้างล่างอยู่ มาแอบนอนกันอยู่นี่
นะ
บอกน้องไม่แอบนอน ไปไปดูแรดกันเถอะ อืมตัวใหญ่มาก ตัวใหญ่มาก
น่าน่ารักจัง
มีเด็กน้อยด้วยสองตัว ตัวโน้นอยากเล่นน้ำลงไปนอน
<laughs> ลูกมันน่ารักจัง
ดูงงๆ อันนี้เขาน่าจะพ้นโซนลูกมานะสียังดำๆเลย
อืม
ขาเจ็บเหรอ
อุ้ยโอ้ยน้องเป๋
ขาเจ็บ อ๋อที่น้องคว่ำลงไปเมื่อกี้คือน้องขาเจ็บ ที่ลงไปเมื่อกี้ที่บอกว่าเล่นน้ำอ่ะ
อืมจริงๆคือหน้าควาน
หน้าคว่ำ
ไปโดนอะไรมาอืม ไหน อืม
ถ้าอยากจะนั่งเรือข้ามเข้าไปไปในเกาะลีเมอร์ต้องไปขึ้นฝั่งโน้น
อืม
แต่เหมือนจะเปิดเฉพาะเสาร์อาทิตย์มั้ง
อืม
คุณพี่จะไปลงที่ไหนครับเนี่ย
อืมปัดเกตค่ะ
สี่สิบนะครับ
ลดได้อีกไหมคะเคยมาสามสิบค่ะ
ขาดตัวแล้วครับราคานี้ ค่าน้ำมันก็ยังไม่พอเลยครับ
อันนี้แก๊สค่ะรถแก๊ส
นี่ไม่ใช่รถแก๊สครับรถไฟฟ้า
อ๋อรถ
แก้ยังไงให้พังกว่าเดิม
สิงโต
อ่าลิง
ลิง
อยู่ทุกที่ มีเสือโคร่ง
นะเสือโคร่ง
มีนกยุงด้วยนกยุง อันนี้
อันนี้ลิง
ลิง นี่ลิงกระรอก
อืม
เราตามฟังเขาก็ได้นะ อันนี้มาโมเสส
มาโมเส
แต่กรงก็สวยอยู่นะ
อืมลงเดินไหมหาที่จอดแล้วลงเลย
มันไม่มีอะดิ
ก็ไปตรงไปก่อนมีรถตามหลังมาแล้ว
เสียงนก นี่นกแก้ว จอดนู่น
อืม
ซิ่งมานะ
กรงนก กรงนกยักษ์ ว้าว
เห็นป่ะ เนี่ยดูช่องนี้ <laughs> ได้เห็นขาดูช่อง โชเฟอร์นั่ง นะนั่งกินรอโชเฟอร์ โชเฟอร์นั่งกินข้าวรอ
ว่ายน้ำต้องว่ายน้ำ
อันนี้เราอยู่กันหุบเสือป่า เราเห็นเสือมาเพ่นพ่านแล้ว โอ้ยหลายตัวเลย อยู่กันโอ้โหดูดิ ดูดู แต่เจ้าหน้าที่คณะจะเลี้ยงแหละ <laughs> หุบเสือป่าออกมาเต็มเลย
ไหน
อยู่นี่อ่ะเดินไปไหนแล้ว น้องอยู่นี่
อืม เหงา เหงา โอ้
น้องยิ่งอ่ะ เดินมาแล้ว น่ารักจังยังกับสกอตติชโฟลด์ ฟีกูด กระจกขุ่นไปหน่อย อย่างเท่ นี่นึกว่า Black Panther เท่จัด ตัวผู้ด้วย
ยืนมองเราอยู่ น้ำลายยืด
ร้อน สวยจัง นั่งโชว์ตัว น่าจะเป็นตัวที่เขาไว้โชว์ เมื่อก่อนปะ
อืม ลงน้ำไหม
ดูนะฮะ การพรางตัว
ใจเฮือกเฮือกเฮือก
มึง มึงเดินตัดหน้ากูหลายรอบแล้วนะ รำคาญบอกรำคาญ โอ้โหมีกระดิกเท้าด้วย
สวยเลยอ่ะ
<laughs>
ถ่ายรูปเก่งด้วยนะ
สวัสดีค่ะโอ้โหแอคด้วยนะ